สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher ปุ้ยในรายวิชาบูรณาการนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้หน่วยที่ 2 นะคะ รอบรู้ชีวิตสัตว์ ก่อนอื่นเด็กๆไปชมนิทานกันเลยค่ะ
นกเอ๋ยนกน้อย บินลอยเล่นลม กางปีกสวยสม น่าชมจริงเอ่ย นกฮูกตัวใหญ่ บินไปบินมา มีปีกมีตา ช่างน่าเกรงขาม ลิงน้อยเริงร่า ทำท่าคล้ายคน ชอบเล่นซุกซน อยู่บนต้นไม้ เจ้ากบตัวน้อย เฝ้าคอยหาคู่ ร้องอบอบอยู่ ในหนองน้ำเอ่ย แมวน้อยแสนซน ขนปุยน่ารัก เห็นใครร้องทัก รู้จักเหมียวไหม เจ้าหมาจิ้งจอก เขาบอกเกเร นิสัยเจ้าเล่ห์ ใช้กลอุบาย กระต่ายสีขาว หูยาวว่องไว ดวงตากลมใส กระโดดไปมา หมาน้อยน่ารัก ร้องทักเจ้านาย หยอกเย้าปีนป่าย แสนสบายใจเอ่ย กระรอกแสนซน วิ่งวนไปมา กินผลไม้ป่า ช่างน่าเอ็นดู รูปร่างของฉัน นั้นไม่เหมือนใคร คอยาวนี้ไซ คือยีราฟนั่นเอง ช้างตัวโตใหญ่ กว่าใครในป่า มีงวงมีงา น่ารักจริงเอ่ย
หน่วยที่ 2 รอบรู้ชีวิตสัตว์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องสัตว์นะคะ เรามาดูสัตว์บกกันเลยนะคะ แกะ แกะภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ sheep ต่อไปเด็กๆเห็นอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะลิงนะคะ ลิงภาษาอังกฤษเรียกว่า monkey ต่อไปเรามาดูสัตว์น้ำกันนะคะ ปลาวาฬ ปลาวาฬภาษาอังกฤษเรียกว่า whale ปลาวาฬนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ ปลาฉลาม ปลาฉลามภาษาอังกฤษเรียกว่า shark เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะคะ ก็จะมีกบ กบภาษาอังกฤษเรียกว่า frog นะคะ ต่อไปคางคก คางคกภาษาอังกฤษเรียกว่า toad นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ กบก็จะมีสีเขียว ส่วนคางคกก็จะเป็นสีน้ำตาล หลังคางคกก็จะขรุขระนิดนึงนะคะ เด็กๆมาดูสัตว์เลื้อยคลานนะคะ สัตว์เลื้อยคลานตัวอย่างที่เชอร์ยกมาก็จะมีเต่าจระเข้และงูนะคะ เต่าภาษาอังกฤษเรียกว่า turtle นะคะ ส่วนจระเข้ภาษาอังกฤษเรียกว่า crocodile และงูภาษาอังกฤษเรียกว่า snake นะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 7 กันนะคะ หน้านี้เขาบอกว่าให้เด็กๆวาดภาพหัวใจ ล้อมรอบสัตว์แต่ละประเภทที่เด็กๆชื่นชอบมากที่สุดนะคะ เด็กๆชอบสัตว์อะไรบ้าง เด็กๆก็วงวาดภาพ หัวใจล้อมรอบสัตว์ตัวนั้นได้เลยนะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ 8 หน้านี้นะคะ คำสั่งหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะ แล้วกากบาท หลังจากที่เด็กๆทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์เลื้อยคลานกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher ปุ้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย